ลองวิ่งไป ห้า กิโลนะครับกับ Adidas Adizero PrimeX สอง นะฮะ ถือเป็นรองเท้าที่ปรับปรุงมา ได้ดี แต่ถ้าบางท่านที่ชอบ ความนุ่มนวลของ Prime X อาจจะนั่งบ่นกันเล็กน้อย แต่อันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าผมยังเพิ่งเทสไป ไม่เยอะหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นด้วยการว่า เทสน้อยไปนะฮะรองเท้ายังไม่เข้าที่ หน้ามันจะแน่นกว่า Prime X สอง เอ้ย Prime X หนึ่ง ชัดเจนนะฮะ มีความ กลิ้ง มากกว่า กลิ้งมากขึ้นชัดเจน แน่นกว่ากลิ้งกว่านะฮะ อาการดีด จะไม่นุ่ม แบบ Prime X หนึ่ง นะครับ จะเป็นการดีดแบบ แรงๆกว่า มันกว่านะฮะ ข้อเสียคือเหนื่อยครับ ยิ่งวิ่งยิ่งสนุกยิ่งเร่งครับ มันเหมือนรองเท้า พยายามให้เราเร่งไปเยอะๆ การวางเท้าด้านท้าย ในการวิ่ง ก็ยังวางได้ไม่เต็มนะ จะรู้สึกว่า เต็มในด้านในส้น ด้านนอกจะขาดนิดๆนะฮะ แต่ยังไงก็ยังยืนยันว่า มั่นคงกว่า Prime X หนึ่ง แน่นอนครับ ไม่มีอาการเดินแล้วเท้าพลิกแล้วนะครับ โอเคครับ